ต้นนะคะน้ำตาลลายมดเนาะถ้าเป็นชนิดเบสนะคะ เราก็ไปดูอีกนะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันอีกรวมถึงโครงสร้างด้วยนะคะ ทีนี้ครูก็ได้แนบสไลด์ประกอบการสอนให้นักเรียนแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนศึกษาแล้วก็ทำใบงานส่งมาทาง Google Classroom นะคะ ทีนี้ในใบงานก็คือให้พวกเราเข้าไปแก้ไขในนั้นได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้คือวันอะไรลูก อ่า จริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ใช่ไหม เราไม่รู้เลยว่าพระเยซูอะเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเพราะว่าตอนนั้นในอดีตนะ ในสมัยโรมันกลางศตวรรษที่สี่เนี่ย อ่ามันมีการฉลองบูชาเทพเจ้า ซึ่งศาสนาคริสต์เป็นศาสนาของอะไรนะเต้ เทว
การหาความจำนวนคำถามนะ อ่ะอาจารย์ถามสิ ธงชาติมี บทมีกี่วรรค มีแปดวรรค แล้ว หนึ่งบาทมีกี่วรรค
ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าพี่มี
เอาออกก่อนไหม
สิบสองลบสอง x บวก x ยกกำลังสองสองนะคือ y หรือฟังก์ชัน x นั่นแหละ คราวนี้พี่จะ diff ครั้งที่หนึ่ง diff ค่าคงที่ได้